สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ พบกับการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ในช่องรีวิวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับตัวเป็นตัว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นไฟเส้นนะครับ ที่สามารถ ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ เอาไปติดตกแต่งในห้องหรือว่าตามที่ต่างๆที่เราต้องการติดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นของ บริษัทในเครือของ เสี่ยวมี่นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือ Yeelight นะครับ โดยกล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่ก็คือว่าจะ การที่เพื่อนๆจะใช้งานครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องซื้อกล่องใหญ่ก่อนนะครับ กล่องใหญ่อย่างนี้นะครับ ซึ่งในกล่องใหญ่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นตัว หับเอาไว้เชื่อมต่ออะไรอย่างนี้นะครับ จะมีหลายอย่างนะครับ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือกล่องใหญ่นะครับ แล้วก็กล่องเล็กก็คือจะเป็นตัวที่เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาเพิ่มความยาวได้นะครับ ซึ่งจากการที่ผมอ่านดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มความยาวได้สูงสุดนะครับสิบเมตรด้วยกันนะครับสิบเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็รองรับการสั่งงานผ่าน อเล็กอเมซอน Alexa นะครับ แล้วก็ Google นะครับ Assistant นะครับทำงานผ่าน Apple HomeKit ได้นะครับ หรือว่าจะทำงานผ่านไอตัว SmartThings ของ Samsung ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เอามาต่อนะครับ นะเพื่อนๆก็ซื้อมาต่อตัวนี้จะมีความยาวหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีความยาวสองเมตรด้วยกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ลักษณะตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหน้านะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมี มีบอกว่า จะเป็นเมนูของเขานะครับ ถ้าถ้าดูจากตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า voice control ควบคุมด้วยเสียง สามารถที่จะปรับตั้งค่าสีได้จัดกรุ๊ปนู่นนี่นั่น นะครับ sync music ได้อาจจะกระพริบตามเสียงเสียงเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลดมีแอปทั้ง ไอโฟน แล้วก็ตัว Android นะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะมี รูปที่เขาติดตั้งไปแล้วนะครับ ให้ดูแล้วก็จะมีบอกว่า easy setup no hub อ๋อ ไม่ต้องใช้หับนะครับ คือถ้าเพื่อนๆมีกล่องใหญ่กล่องนึงแล้ว เพื่อนๆก็ซื้อเป็นกล่องเล็กที่ความยาวหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนี้นะครับ มาต่อเพิ่มได้เลยนะครับ รองรับความยาวสูงสุดที่สิบเมตรนะครับนะ ก็มีสเต็ปหนึ่ง สอง สามนะครับ เดี๋ยวจะลองทำกันดูว่าจะใช้งานได้ง่ายไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบลักษณะ รายละเอียดของเขานะครับ ฝั่งนี้ก็จะบอกว่าในในในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเอ่อ อันนี้คือน่าจะเป็นตัวไฟแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์อันนี้เป็นแบบเหมือนจะเป็นสวิตช์เปิดปิดได้นะครับเพื่ออันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับกล่องใหญ่นะครับ แล้วก็มาดูกล่องเล็กกันก่อนนะครับ กล่องเล็กความยาวหนึ่งเมตรนะครับ ที่ซื้อมาต่อได้สูงสุดถึงสิบเมตรด้วยกันนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างไม่มีอะไร ด้านหลังก็จะ มีแค่บอกว่าวิธีการต่อหนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาต่อใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหม แล้วก็ปรับแต่งยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการแกะกล่องแล้วนะครับ ก็ด้านในก็จะมี ลักษณะอย่างนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเมนูนะครับ เป็นเมนูของเขานะครับ เมนู แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวไฟความยาวสองเมตรนะครับ ความยาวสองเมตร แล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแจ็คเอาไว้เสียบกับตัว power supply นะครับ ที่เสียบปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับรีโมทควบคุมต่างๆนะครับ นะครับ สั่งงานนี่ครับนะ ตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้สั่งการด้วยเสียงนะครับ น่าจะเป็นรูไมค์นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี อันนี้เป็นปลั๊กแปลง หัวแปลงปลั๊ก หัวแปลงปลั๊กนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ อย่างนี้นะครับ กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มีเพียงแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับกล่องใหญ่ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็กล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กก็มีเพียงสายต่อหนึ่งเมตร แล้วก็ตัวเหมือนตัวล็อกกันนะครับ มีเพียงแค่นี้นะครับ มีเพียงแค่นี้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะมาลองต่อแล้วก็ลองเชื่อมต่อแอปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปทดลองใช้นะครับ ผมก็จะ มาบอกวิธีการต่อสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อสายมาต่อความยาวนะครับ ว่ามันจะต่อยังไงนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ วิธีการต่อของมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆนำ ตัวผู้มันจะมีลักษณะเป็นตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะครับนำมาเสียบต่อกันนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ นี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเสียบต่อกันแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียเสียบไปเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวล็อกมาให้นะครับ ตัวล็อกก็ใช้งานง่าย ๆนะครับนำไปวาง นำไปวางอย่างนี้นะครับ พอวางเสร็จนะครับ มันก็จะได้ล็อกได้ตำแหน่งของมันนะครับ ก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ กดตัวนี้ลงไปให้มันล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูนะครับโอเคครับ ผมก็ได้ทำการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะ ครับ ก็ ลืมแจ้งไปว่าไฟนะครับ ด้านล่างของเขาจะเป็นลักษณะเป็นกาวสองหน้านะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปติดกับ วัสดุต่างๆได้นะครับนะจะเป็นกาวนะครับเนี่ยนะครับ ด้านล่างเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการเสียบปลั๊กกันดูนะครับว่า จะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ จะมาลองเปิดดูว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อแอป จะสามารถที่จะเปิดใช้งานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดนะครับ ลองกดดู อ่า ไฟที่ติดนะครับ เป็นไฟสีขาวนะครับ ขาวอย่างเดียวนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ กดอีกทีนึงก็ดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดอีกทีนึง ก็ติดเป็นสีขาวนะครับ คาดว่าก็คงต้องใช้แอปควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดแอปนะครับ มาดูที่ตัวปุ่มกดนะครับ ไฟ อ๋อ เมื่อกี้ที่แจ้งว่าเหมือนกับไมค์นะครับ ไม่ใช่ไมค์นะครับ แต่เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มันขึ้นเป็นสีส้มนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจความหมายของมันนะครับ ว่าคืออะไรอาจจะยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แอปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อแอปกันนะครับ แล้วมาดูว่ามันสามารถที่จะมีลูกเล่นอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการ โหลดแอปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าแอปมานะครับ ก็จะถามว่าจะใช้บลูทูธไหมนะครับ ก็ต้องตอบตกลงไปนะครับ ผมคิดว่าครั้งแรกคงต้องการ หาต้องการเชื่อมต่อโดยใช้บลูทูธนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบตรงนี้ก็มีให้เลือกเป็น อะไรครับ ยุโรป แอฟริกา รัสเซีย อินโดนีเซีย เขาให้เรียกสิ่งอันนี้แนะนำนะครับ ผมก็ลองเลือกตามเขาไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็กด ยอมรับนะครับ ต้องการเปิดมีโฮมอ่ะก็เปิดนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยโฟกัส เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะ ถามอะไรอีกนะครับ ต้องการอ่ะต้องการเปิด Yeelight Mi Home ต้องการเปิด Yeelight ผมอนุญาตให้ ระหว่างใช้แอป ต้องการเชื่อมต่อบนเครือข่ายตกลง ข้อมูลบ้านตกลง ต้องการเปิดอ่ะเปิด ยังไง ยังไง อ่า ยังไงนะครับ อุปกรณ์ เดี๋ยว เพิ่มอุปกรณ์หรือเปล่านะครับ เพิ่มอุปกรณ์ อันนี้ถามว่าอะไร ควบคุมผ่านแลน เดี๋ยวผมขอ อันนี้ผมใส่รหัส Wi-Fi ไปแล้วนะครับ เขาก็จะหมุนแล้วก็ไฟเขาก็จะกระพริบกระพริบนะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะกระพริบในลักษณะนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ไหมถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ การควบคุมผ่านแลนอ่ะผมก็กดเสร็จสิ้นไป เอ่ออ่ะโอเคก็ เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้แล้วนะครับเชื่อมได้แล้ว อ่าเชื่อมสายไฟได้อ่าเชื่อมไฟได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ Yeelight แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดดู อ่าเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวนะมันทำอะไรได้บ้าง ปิด ปิดหรือยังไง นะครับ อ๋อปิดแล้วก็ ปรับแสงสว่างอันนี้ ตรงด้านล่างนี้ปรับแสงสว่างนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะครับขาว ขาวก็ ขาวก็จะให้เลือกแบบขาวอมส้มอมถ้าในกล้องมันเพี้ยนๆนะครับแต่จริงๆก็คือขาวตรงนี้เหมือนกับเขาให้เลือกว่าจะเอาขาวจั๊ว ขาวจั๊วก็ลากไปฝั่งนี้หรือจะเอาขาวแบบอมส้มๆเหมือนพระอาทิตย์ตกอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสี พอผมเลือกเป็นสีเนี่ย ผมเลื่อนนิ้วไปตรงสีแดง ไฟก็จะเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นผมเลื่อนนิ้วไปตรงสีเขียว ไฟมันก็จะเป็นในลักษณะสีเขียว นะครับสี เหมือนมันเดี๋ยวนะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่ไปตาม สีฟ้า สีเขียวอ๋อสีเขียวก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วด้านล่างอันนี้คือผมเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันดูอาจจะดูงงๆก็ อย่าว่ากันนะครับแล้วก็เรื่องกล้องนะครับที่มันอาจจะโฟกัสไม่ดีนะครับผม มือถือผมไม่ได้ราคาแพงนะครับขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ อยากจะ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการที่จะ เลือกซื้อนะครับเนาะอย่างน้อยก็มีให้ดูดีกว่าไม่มีให้ดูนะครับเนาะ ก็ ปิด เปิดปิดเปิดสีขาวสีแล้วก็เป็นปรับสีได้นะครับโหมดทางไกล โหมดทางไกลคืออะไร ความเร็วในการไหลก็เหมือนกับกระพริบอันนี้เหมือนกับ กระพริบ นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยครับคือมันสามารถที่จะ สรุปก็คือ มันเป็นไฟเส้นที่สามารถใช้แอปควบคุมได้นะครับ คือไฟในลักษณะนี้นะครับ ผมก็ซื้อใช้มาหลายหลายตัวนะครับ เป็นทั้งแบบ นีออนเฟก แอล อี ดี เฟกนะครับ มันจะมีหลายอย่างนะครับ แล้วก็เป็นแบบลักษณะเป็น แอล อี ดี เม็ดๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสวยงามแต่ละแบบของมัน แต่คือของเจ้าตัวนี้สรุปง่ายๆก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อมาใช้ คือสามารถสั่งงานด้วยมือถือด้วยแอปได้ปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ซึ่งสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยผม ไม่ได้ลองใช้นะครับ เพราะไม่รู้ วันนี้คงถ้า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 จะใช้ถ้าจะลองใช้คงนานนะครับ ก็ขอรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแต่เพียงเท่านี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่ทาง เจ้าแต่ทางผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยเขียนไว้ข้างกล่องว่าสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะ Amazon Alexa นะครับ Google นะครับ Assistant นะครับ แล้วก็ Apple HomeKit อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ Samsung SmartThings นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะครับว่า ไอ้สี่ตัวนี้มันสั่งงานด้วยเสียงได้หมดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็น Google Assistant นะครับ ผมเคยดูดูดูรีวิวเขานะครับ ในในคลิปต่างประเทศนะครับ เขาสามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับนะ ส่วนส่วนที่เหลือผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ หาว่าซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้ก็คือ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันก็เปลี่ยนสีไปนะครับ ของมันก็ จะบอกว่านะครับสำหรับไฟของเขานะครับ มันแตกต่างจากไฟที่ขายตามท้องตลาดเส้นละร้อยสองร้อยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับ สี เรื่องสีนะครับ ซึ่งมีความสม่ำเสมอกันนะครับ ทุกทุก ทุกทุกเม็ดนะครับ อันนี้มันจะเป็นเม็ดเม็ดนะครับเพราะจะห่างกันละปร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 ะมาณนี้นะครับ ห่างกันประมาณนี้ไฟนะครับ ทุกเม็ดก็จะมีความที่แบบว่าคุมโทนให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ สีไม่ไม่ไม่เพี้ยนนะครับ เหมือนกันคุณภาพการทำของเขานะครับ ก็มีมาตรฐานนะครับ มันก็เลยแพงนะครับ แล้วก็มี การเชื่อมต่อผ่านนู่นนี่นั่นนะครับ ผ่านแอปนะครับ สั่งงานได้หลายอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยแพงนะครับ เมื่อเพื่อนๆเชื่อมต่อนะครับเข้ากับแอปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถสั่ง เปิดปิดได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะจำสถานะล่าสุดนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ สถานะล่าสุดที่ผมตั้งค่าไว้ให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เมื่อผมมากดเปิดปิด ในนะครับ มันก็จะ เป็นสถานะ เนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ คิดที่จะซื้อนะครับ ไฟตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็คิดว่าจะ เป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ หากเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบนะครับ ช่องผมนะครับ ก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องรีวิวแบบบ้านๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับผม